โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่การรีวิวรถถังนะครับ ที่มีชื่อว่า ISU-130 นะครับ ISU-130 นะ โอเคทุกคนรถถังคันนี้เป็นรถถังที่ได้มาจากกล่องล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นกล่องอันนี้ การบุกของยานพิฆาตรถถังนะครับ ซึ่งก็อันนี้มันก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้อยู่ที่ 0.5% ของรถถังทุกคันนะครับ มีโอกาสสุ่มได้เนาะซึ่งก็ผมก็ได้คันนี้มานะครับ ซึ่งก็คันนี้เป็นคันที่ก็เล่นออก stream เมื่อไม่กี่วันก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็รถถังคันนี้เป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะ overpower ประมาณนึงเลยนะครับ แต่ก็มันก็ยังมีข้อเสียของมันอยู่นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เผื่ออยากจะได้รถถังคันนี้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับคนที่ชอบสาย ISU นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ารถถังนี้มันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่สเปคมาเลยแล้วกันนะเนื่องจากคันนี้มันเป็นรถถังพรีเมียมที่ค่ารถถัง tier 8ของสหภาพโซเวียตนะครับให้ดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมา 17 ตาชัยชนะอยู่ที่ 35%นะครับ ก็แห้งๆไปนะครับช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้ก็คือเล่นแบบไม่สนใจ win rate เท่าไหร่นะปล่อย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 ไปเรื่อยๆนะครับ ISU-130 นะครับ ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 1,250 นะครับ ก็ตัวถัง 90 75 60 ไม่ได้หนาอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวถัง IS เนาะ จะติดปืนเป็นที่ปืน 130มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้ผมทำโหลดเร็วสุดอยู่ที่ 8.84 วินะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากเลยนะ ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 4.0 วิ ก็อาจจะเล็งช้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็การกระจายกระสุนอยู่ที่ 0.308 ดีมากนะครับ ดีมากๆเลยจะบอกอย่างงี้ถือดีมากๆนะครับ ปืน 130 โหลด 8 วินะครับ เพราะฉะนั้น DPM ก็เลยอยู่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ อยู่ที่ 3,122 ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับปืนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะมีมีมพอสมควรนะครับเราจะมาดูกันนะ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ตัวนี้จะมี AP กับ AP นะครับ มี AP AP แล้วก็ HE นะครับ นี่เกิดคุณดูนะครับ AP ที่เป็นลูก Armor Piercing ปกติครับ เจาะ 245 นะ ส่วน AP ที่เป็นลูกทองครับ เจาะ 215 ครับ <laughs> มันมีมากพอสมควรนะครับ ก็คือว่าไอ้ปืน130ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะพิเศษ เราจะไปพูดกันตอนที่เราไปอยู่ในช่วงกระสุนเนาะ ก็เดินหน้าสูงสุด 43 ถอยหลัง 12 เฉลี่ย 30 โอเค ใช้ได้นะครับ ส่วนตีนิคาอัตราการหมุนตัวอยู่ที่ 38.27 เดี๋ยวอันนี้ผมต้องอัพเป็น 6 ช่องนะ เดี๋ยวเราจะอัพกันในอุปกรณ์เลยแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ISU-130 นะเรามาดูโมเดลกัน ก็ตอนนี้เป็น garage ใหม่นะครับ เป็น garage ของ 9.3 นะ ซึ่งก็ มีอะไรเพิ่มเติมมา มากมายพอสมควร สามารถไปอ่านได้ในโพสต์ชุมชนนะครับ อ่ะเรามาดูกันสำหรับ SU-130 นะ ก็ตัวถัง IS ครับ แล้วก็นั่นแหละ ที่รู้กันก็คือ IS ที่ไม่มีป้อมแค่นั้นเอง นะรูปปัจจัยนะครับยุทธปัจจัยตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น อะดรีนาลีนนะครับ มันมีเร่งเครื่องอะดรีนาลีนก็ใส่อะดรีนาลีนไปนะ ยุทธภัณฑ์ผมก็ใส่ตามเดิมครับพล113เร่งเครื่อง10นะ จริงๆใส่ถังเขียวก็ได้นะครับ จะได้หมุนเร็วขึ้น แต่ อาจจะแล้วกัน พูดว่าอาจจะแล้วกันนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ส่วนกระสุน อ่ะ เราพูดถึงมีมกระสุนนะครับ ไอตัวนี้นะ มันจะมี AP ที่เป็นลูกธรรมดากับ AP ที่เป็นลูกทองนะครับ AP ธรรมดาเนี่ย มันเจาะอยู่ที่ 233 257 นะครับ damage 345 575 ใช่ไหม แต่พอมันเป็น AP ที่เป็นลูกทองอ่ะ มันเจาะลดลงประมาณ 30 หน่วยนะครับ แต่ได้ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ 50 หน่วย ซึ่งก็ถือว่า ลูกทองเนี่ย คือเวลาเรากดเข้ามาเล่นนะครับ เราใช้ลูกทองเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเปลืองลูกทองมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า damage ของลูกทองมากกว่าลูกปกตินะครับ ซึ่งในเกมนี้ ไอ้ลูกทองอ่ะมันโดน nerf มาตั้งกี่ patch ก็ไม่รู้แล้วลูกทองอ่ะจะ damage น้อยกว่าลูกหลักนะครับ ซึ่งก็ พอมาเป็นอย่างนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมไปเล่นแล้วทำไมมันพอกดใช้ลูกทองจะเผื่อเจาะเกราะมากขึ้น มันเกราะแดงกว่าเดิมก็ยังไม่มั่นใจนะครับ จนกระทั่งมาอ่านว่าไอ้ลูกทองนี้มันเป็นลูกทองที่เอาไว้เพิ่ม damage นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วน HE ก็ปกติ 60 เจาะข้างหลังเอามามีม4นัดนะครับ อุปกรณ์เราไปโหลดไว้เนาะ แล้วก็เราจะปลดอันนี้นะครับเป็นนี้ แล้วก็ปลดสั้นพลัง แล้วก็ เพิ่มเลือด แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เพิ่ม3องศานะครับ น่าจะไวขึ้นนะ แล้วก็อัพเล็งขึ้นมาอันหนึ่ง ค่อนข้างดีนะ ผมคิดผมค่อนข้างที่จะชอบรถถังคันนี้นะ เพราะมันดูดุดัน แล้วก็ยิงได้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย DPS เด็ดมากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เรามาอยู่กันในตานี้ อ่าฮะ ลงไปเล่น ไลน์ทีแล้วกันนะครับ ตามคนหมู่มากแล้วกัน เพราะว่า ถ้าเราไปเล่นคนเดียวเราก็ตายง่าย ตัวนี้เลือดมันน้อยครับ ถึงจะอัพเลือดมาก็ 1,325 TD tier 8 ที่ เลือดน้อยๆก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ต้องซุ่ม ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้ซุ่มเก่งขนาดนี้ไง ผมเน้นชนเน้นสู้มากกว่านะครับ บางทีก็เลยแบบ ตายเร็วกว่าปกติ ยิง มุมกด เราก็ไม่ได้ดูเนาะ แต่จอกอมันดีมากครับ245นี่ บ้าบอมากแล้ว245เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะบ้าบออยู่ถอยก่อนแล้วกันครับ IS6 ขึ้นนะ ตอนนี้คือ752มันดันไปโน่นนะครับ มันไม่ใช่เท่าไหร่ มันไม่ใช่ที่ควรดันไปทางนั้นนะเพราะว่า พอดันไปแล้วอ่ะมันจอยเพื่อนช้าครับแล้วเผื่อเพื่อนตายหมดแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลยนะ เละเลยนะครับ แล้ว ASU เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเห็นนะป้อมหน้าพึบไปปืนมันอยู่ข้างหน้าเห็นปะเพราะฉะนั้นเราต้องโผล่ตัวถังทางขวานะครับ อย่าโผล่ทางซ้ายเยอะ โผล่ทางซ้ายเยอะโดนยิงนะครับ โผล่ทางขวาเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็น่าจะพอที่จะกันกระสุนได้ ประมาณหนึ่ง โอ้ยไฟไหม้แล้ว ว้าว อย่างงี้ไหมเป็นอย่างเงี้ย ก็จะกันได้นะครับ แต่ก็ ไม่เสมอไปนะ โอ้โห เมื่อกี้มันเด้งครับ เมื่อกี้มันเด้ง ขออนุญาตเถิบๆหน่อยเถิบๆหน่อย เออ ไม่ทันได้ยิงเอ้ย โอ้โหสี เมื่อกี้สะท้อนนะ แต่ คือ เกมมันยัง broken อยู่นะครับ <coughs> คือเกมมันยัง broken อยู่ต้องเข้าใจว่าบางทีมันก็ผีเข้าบางทีมันก็ผีออกเป็นงี้แหละ เกมมันแก้ bug ไม่ได้นะ เรื่องการ ricochet แล้วโดน damage เนี่ย พวกนี้มันไม่สามารถอะไรได้เลยนะ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าวัวเราเล่นใช่ไหมศัตรูไม่มีกระสุนเนี่ยพี่ auto load เนี่ยเราชอบมากแล้วนะ เพราะว่าตัวเราโหลด 8.8 วิแล้วก็ damage ประมาณ 400-500 ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ ใน tier 8 นะ แต่แถมว่าเป็น TD แต่เสียดายว่า ISU-130 มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ มันแข็งแค่ 90 เพราะฉะนั้น คือเวลาเราจะไปทำหน้าชนกับมันเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะสู้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นแบบเล่นกับเพื่อน มีเพื่อนอยู่ด้วย จะดีมากเลยถ้ามีคน cover สักคนหนึ่งแล้วเราก็ยิง หรือไม่เราเป็น support ก็ได้ครับ <coughs> เวลาเพื่อนเราดันขึ้นแล้วเราเล่นเป็น support เนี่ยเราก็ยิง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 โอ้โหเรา จะมีความสุขมากนะครับ แล้วก็ตัวเราเนี่ยปืนเนี่ยเป้ามันแค่ 0.308 อ่ะ มันถือว่า คือบางทีคุณไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยคือถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้มากพอไม่ต้องเล็ง คือเข้าไปยิงได้เลย ดีมาก บอกเลยว่าดีมากมาก เนี่ยไม่แทบจะไม่ต้องเล็งเลยครับหยุดแค่แบบเสี้ยววินาทีแล้วก็ยิงแล้วก็จบ มันง่ายมากนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบสาย ISU เนี่ยผมคิดว่าควรเก็บคันนี้ละ ดีเกิน จริงรับได้นะไม่เป็นไร แล้วก็ไม่น่าซ่อมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไง WT ก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ ไปเลยเป็น ยิงไป 3,254 damage ก็เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราได้ยิงฟรีนะครับแล้วก็จอยคอย support เพื่อนนะถือว่าดีมากนะครับ ไปต่อเราไปอยู่ในตานี้แล้วตอนนี้ก็เราคงต้องเป็น TD เนาะ แต่เขามี WT ตรงนั้นนะ WT ตาที่แล้วด้วยนะครับ กดมาเจอกันเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นอย่างนี้งานเราหยาบนะครับเนื่องจากว่าไม่มี TD ไปไม่ใช่ไม่มี MT ไป support ด้านนู้นนะเพราะฉะนั้นขอบใจมาก ยอมใจนายเลยวะ เมื่อ MT ไม่ได้เรื่อง TD ต้องจัดการเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไป report Skoda อีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าบัญชีไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวบัญชีเราจะมาอธิบายกันอีกทีหนึ่ง โอ้ยทำไม Skoda มันเข้าลึกจังเลย เล่นอย่างนั้นมันก็เล่นได้นะแต่ อาจจะไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่ ต้องดู TD ฝั่งเขาด้วยนะ TD ฝั่งเขามันเป็น152คัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดนมาซัดทีเดียวก็ โอ้ย พอกันได้อยู่นะครับอุ้ยแต่เรากันนี่ไม่ได้ โปเกโตไม่ได้ โอ้ยนี่ไงแรงมากนะครับ ลูกทองไอ้ตัวนี้เนี่ย ยิง <coughs> ลูกทองตัวนี้มันยิงเท่าเกือบ150เลยนะ damage เพิ่มมา50หน่วยอะ เจาะก่อรถไป30ได้ damage เพิ่มมา50 damage แต่เสียตังค์เพิ่ม 3,600 ต่อ1นัด ก็ต้องเล่นดีๆหน่อย แต่ตอนนี้เราโฮตรงนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวให้ทีมเราดันขึ้นมาเนาะเราไม่ต้องรีบนะครับส่วนไอ้ P44 นั่นเดี๋ยว หน้าหักนะจ๊ะ เพื่อเราบอกให้โฮเลยนะครับก็เราก็โฮกันก่อน ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เพราะว่าทีมเราได้เปรียบมากเนื่องจากว่า Heavy เขาตายไปคันนึงครับ IS5 นะ เราบอกไว้ก่อนว่า IS5 เนี่ย เอามาประดับอย่างเดียวเหอะอย่าเอามาเล่นเลยขอร้องอะ มันไม่เก่ง IS6 ยังพอว่านะ IS5 นี่ไม่ได้เลย ไม่ work อะ มันไม่เก่งเลยนะครับ IS5 แต่มันเก็บตังค์ได้นะแต่อย่าเล่นอย่าเอามาเล่นเลยเล่นคันอื่นเถอะ อันนี้เราค่อยๆเก็บตรงนี้ได้ไหมเอ่ย ตรงนี้ได้ แต่เรายิงไม่ทัน โกเทียวัน P44 ห้า ของ AP แล้วกันนะครับ AP ลูกหลักนะ ค่อยๆนั่นไป ค่อยๆเล่นไปนะครับ เราไม่รีบ เนื่องจากว่าทีมเราเยอะ ทีมเราเยอะกว่า ถ้าเรารีบไปนะเราไปตายแบบรัชตายนี่ไม่คุ้ม ไม่คุ้มมากๆ ค่อยๆไป ค่อยๆ ค่อยๆมุกไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆตีวงแคบไป อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ใช้ได้ดีมาก แต่ผมจะโดนไปทีเปล่าโอ้ โดนได้ยังไงวะน่ะ แต่ครับ โอ้ ถอยละจ้า โอ้ thank you มากเลย BT ขั้นดีจริงๆ สุดยอด สุดยอด ไม่ขึ้นแล้วกันนะครับ โอ้ อะ ไม่ อย่านะ เอ้ย โอ้ ขอบใจมากเลยพี่ที สุดยอดเลยเพื่อน นายช่วยเราเอาไว้ นี่ลางแหกไปดิ โอ้โห เยี่ยมมากเลยบีที ชอบมากอย่างเงี้ยเลยทีมนี้เนี่ย โอ้โห เหตุสอง สงสัยคนนี้คนเล่นเยอะนะครับ ได้ในบีทีไปเลยในบีทีเล่นดีจริง ดีมาก ขอบใจมาก โอเคนะครับ ก็สำหรับ ISU-130 เนาะ ก็รถถังคันนี้ผมขออ่านไปแค่2ตาแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราอ่าน3ตามันใช้เวลานานนะครับ อ่าน2ตาเนี่ยประมาณนี้ก็แค่ใกล้กำลังดีนะครับสำหรับให้ดูนะว่ารถถังคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ รถถังพรีเมียมที่แบบมันมาเร็วๆไปเร็วๆนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งมันก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ผมอาจจะไปติด Overwatch มากเกินไปนะครับ ก็เลยมาอัดแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะตัดอัพให้นะ โอเคก็สำหรับรีวิวรถถังนะครับ ISU-130 ก็จะเพียงพอไว้เท่านี้นะครับ ก็ ใครโชคดีได้คันอื่นก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเกิดได้คันนี้ไม่ต้องเสียใจไป มันดีเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่มี ไม่ต้องเสียดายนะครับ เนื่องจากว่าคุณยังมี ISU-152 อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้อะไรคุณก็ใช้ ISU-152 ก็มีปัญหานะครับ โอเคเราเอาไว้เจอกันในวิดีโอทางหน้า สวัสดีครับ